วายุ มาทำอะไรวายุไม่น่ารักหรือเปล่าวายุเนี่ยไม่น่ารักหรือเปล่า วายุแถวนี้มีใคร นี่วายุหรือใคร
เดี๋ยวผมส่งลูกพี่ผมไปก่อน
อ้าวมาใครจะมาเร็วๆเร็วๆสองนานละ อุ้ย
สวัสดีครับครู สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีใคร
สวัสดีคนดูครับผม
ใครล่ะคนดูที่รายการอะไร
รายการคุยกับครูนะครับ
คุยอะไรกับครูอะ
อยากคุยอะไรกับครู
เฮ้ย ก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้วครับเพราะว่าทั้งวันก็อยู่ด้วยกันทั้งวันใช่ไหมครับ
อยู่กับใคร
อยู่กับครูใต้ครับคุยกัน
อยู่กับใครอีกอยู่กับใครอีก
อืมอยู่กับใครดีครับ
อยู่กับใครอีกล่ะก็พูดมาสิ
อย่าชงอย่าชงอย่าชง
พูดมาสิว่าอยู่กับใครอีก
อยู่กับน้องเด็กดีครับผม
เด็กดีไหนครูก็เด็กดีนะ
ครูก็เด็กดีแล้วครับ
ถูกน้องเด็กดีไหน
นั่นน่ะสิไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อะไรนะครูอ่านไม่ทันเลยอ่ะเย้หล่อมากหล่อมากเขาหมายถึงใครเขาหมายถึงเธอเหรอ
เขาหมายถึงกูต้าหรือเปล่า
เขาว่าเด็กครูต้าแน่ๆเลย
ครูไม่น่าจะใช่นะครูว่าไม่น่าจะหมายถึงครูนะเด็กดีที่ไหน
เด็กดีที่ไหนนะ
หมั่นไส้จริงๆวันนี้ถ่ายทำเป็นไงบ้างครับดุล
วันนี้ก็ดีครับครูเพราะว่าถ่ายไปประมาณสองสามซีนแล้ว
เข้าฉากกับใครบ้างไล่มาให้ครูฟังซิวันนี้ที่ได้เจอ
โอ้โห วันนี้เจอหลายคนมากเลยครับ
ใครล่ะพูดอ้อมค้อม
เอาตัวละครหรือว่าเอาชื่อ
ตัวละครก็ได้มาเจอใครบ้าง
ก็มีต้าต้าต้า
<laughs> เนี่ย
เจอครูต้าครับ
วายุเงียบไปก่อนเจอพี่มาร์คไหมวันนี้
เจอครูต้าก่อน วันนี้ก็เจอครับเจอพี่มาร์ค
เจอพี่มาร์คเจอพี่กิตไหมครับ
เจอครับผม
เจอแสนแสบไหมครับ
แต่แสบเจอ
เจอไหม
เจอในกองครับแต่ไม่ได้เจอ
อ๋อไม่ได้เจอในฉากเจอใครอีกเจอไผ่ไหมครับ
ในซีรีส์ ใช่ เจอไผ่ครับ
เจอไผ่เจอใครอีก
กูต้า
เจอแสนดีแต่ว่าเจอนอกเจอในกอง
แสน โอเคไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเจอป๊อกตองไหมในฉาก
ใช่ครับผม เจอป๊อกเจอตองครับ
เจอกาแลไหม
ใช่ เจอกาแลด้วย
เจอกาแลด้วยเจอใครอีกอีกคนนึงขาดไป
และสุดท้ายก็เจอวายุครับผม อืม
ทำไมต้องยิ้มมาทางนี้ด้วย
อุ้ย
ยิ้มด้วยวะ
อยู่ก็ชงเองอะไรของเธอ
เออหรืออะไรกัน
อะไรของเธอ
เข้ามาช่วยกันคุยเร็ว
คุยกับใครเขาให้คุยกับครู
คุยกับครูต้าไง
เธออยากคุยกับใคร
อยากให้ใครเข้า อยากให้ใครไปช่วยอยากให้ใครช่วยคุย
พูดมาสิเรียกเข้ามาสิ
เออ ยังไงดีครับ
อ้อนดิอ้อน
ไม่รู้เธออยากให้ใครเข้าเธอก็บอกสิ
อ้อนอ้อนอ่ะเดี๋ยวจะไป
อ้อนยังไงอะครูต้าอ้อนยังไงครับครู
ไม่รู้ก็อยากให้ใครเข้าก็บอกมาสิ บอกเขาว่า
ขออันนี้แล้วกันอยากกินวีว่าพัส
บอกให้อ้อนเขาให้เขาเข้ามา
เขินแหละเขินแหละเอาจริง
เขินไม่ได้เอาฉันนะ
ผมอ้อนไม่เป็นครูครูจะให้ผมอ้อนยังไง
โน้นอยู่ตรงโน้นเวียพันอยู่ตรงโน้น แล้ว1 2 3บอกว่ามาหน่อยน้องครับเรียกเขาว่าอะไร
มาหน่อย
น้องอะไรนะ เด็กดีอะไรของเธอเร็วๆสิ
น้องเด็กดีมานั่งนี่หน่อยครับผม
อีกเขายังไม่มาเรียกไปก่อนกว่าเขาจะมา
ฮัลโหล
เรียกน้องเด็กดีสิ
อ้อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย
น้องเด็กดีมานั่งนี่เลยครับ
อ้อนอีกครับครับอีก
นั่งนี่เดี๋ยวครับมานั่งกับพี่เร็วครับผม
อ้อนอีกอ้อนอีกยังไม่พอ
อีกเห็นไหมจนกว่าเขาจะมา
ยังไม่พอ
เดี๋ยวไม่พออีกเหรอ
ใช่
เอาแบบเหมือนแบบไม่มีกล้องอ่ะ
เวลาหลังกล้องเธออ้อนกันยังไงอะ
มานั่งกับพี่เร็วมานี่แล้ว
<laughs> นั่งรถสิเวลาเรียกขึ้นรถเรียกไง <laughs> ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหมโอเค
นิสัย <laughs> อีกที่
เดี๋ยวผมเดินสี่ขาเลย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เรียกก็เขาจะมา
มาเร็วมานั่งนี่
ใครเรียกใครล่ะ เด็กดีหรือเด็กดื้อ
ตอนนี้จะเป็นเด็กดื้อแล้วครับตอนแรกเป็นเด็กดีนะตอนนี้เป็นเด็กดื้อแล้ว
เรียกอีกทีหนึ่งเขามาแน่นอนหนึ่งสองสาม
น้องเด็กดีมานั่งนี่แล้วครับผม
เรียกวายุเรียกวายุอะไรวายุ วายุครับเรียกวายุครับ
เอ็นดูเอ็นดู
วายุครับมานั่งกับพี่ธนูแล้วครับผม
เอ็นดูมามาได้
โอเคผมไปแล้วนะครับครูสวัสดีครับ
โอเค bye bye อ้าวมีคนบอกว่า
โอเค ผมไปนั่งบ้างคราวนี้เรียก
รอแบงค์โบ เขาเอาคืน
ทีนี้ ทีนี้เรียกผมบ้าง
เธอก่อนนั้นเธอเอาไมค์มาก่อนอ๋อฉันใช้ไมค์ด้วยกันอ่ะพี่บัสเรียกสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากใช้ไม้นู้น
<laughs> ทำไมเหรอไม่อยากใช้ไมค์ร่วมกับฉันเหรอ
แล้วคุณ ไม่ครูต้าก็ต้องมีไม้ผมก็ต้องมีไม้ส่วนตัวป่ะ
ทีนี้เรียกผมบ้าง
โอเคเรียกสิ ถ้าเขาไม่เรียกเธอจะจ่อยนะ
<laughs> แล้วผมก็งั้นผมออกไปข้างนอกกันนะ <laughs> ผมเดี๋ยว
ผมโกรธผมโกรธคุณมา
เรียกคุณพี่เลยเรียกคุณพี่ก่อนเรียกคุณพี่ก่อน
คุณต้องมาก่อน
เรียกคุณพี่ก่อนคุณพี่เรียกสองทีคุณพี่คุณพี่
ไม่ได้
คุณพี่แบบที่หนึ่งคือ
คุณพี่คุณพี่
คุณพี่แบบที่สอง
คุณพี่ค่ะ
อีกที่สาม
วันนี้ เร็ว
ออนก่อนเดี๋ยวไป ใช่ไหมครับ
เร็วๆค่อยไม่ถ่ายต่อเร็วๆเรียกคุณพี่ก่อนเร็ว
อ๋อครูทำไมทีผมตั้งหลายทีอย่างนี้ไม่แฟร์ดิ
ไม่ได้เราต้องเสียสละสิเราเป็นพี่อ่ะ
<laughs> อ๋อแล้วแต่นะ เออ
โอ้ย
แล้วแต่นะ
ก็ได้ครับผม
มาเร็วเข้ามา
เราเป็นพี่ต้องเสียสละไม่ได้นะ
มาโดดมาแล
เออ้
วโอเค
เออเรียกกลับมา <laughs> เรียกกลับมาจริง
ว้ายใจง่ายเนอะ ว้ายทำไมใจง่ายจังเลยล่ะเขาเรียกก็มาเหรออย่าไปแตะเนื้อต้องตัวเขา
ผมโดน ผม
ทำไมอ่ะ
บาส
ผมโดน
เพราะ
ไม่ได้เดี๋ยวไฟ
ลุม
แตะเอ็นดูเอ็นดูไง
ช็อต
ผมโดนลุมเนี่ย
ใครลุมเธอ
ใครลุมใครลุม ใครลุม <laughs> อะไรอะไร
อะไรล่ะ
อะไรอะไร
มองทางนี้สิเขินอะไรล่ะ
หา หาผู้ช่วย
เอาไม่ใช่ไม่มี
เขินอะไรมองทางนี้เขิน
ตอนนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้
มองทางนี้มองทางนี้กล้ามองเวลาคุยกันต้องมอง
โอเค
โอเคแล้วมองยัง มองเขาไม่ใช่มองฉัน
เออ
วันนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงสนุกไหม
ถาม
อ่ะตอบผมสิ
วันนี้ก็ดีครับผม
อืม
วันนี้มีซีนใหญ่หลายซีนเลยอยากให้ติดตามกันนะครับแต่ว่า
อือหือ อือหือ
ยัง spoil ไม่ได้ว่าเป็นซีนอะไรนะครับแต่ว่าก็เป็นืซีนเข้าคู่กันเนี่ยนะครับเข้าด้วยกัน
อ ม อือหือ
อ๋อเขาคู่อะ
เข้าคู่ไปว่าอะไรเนี่ยคำเชยมากเลยเพลงเข้าคู่กันเหมือนลำเข้าคู่กันเลยเออ
ก็เป็นซีนที่เข้าเล่นด้วยกันเออเล่นด้วย
ก็ซีนเล่นด้วยกันไง
อืมอืม
กัน
ครูปวดฉี่อ่ะ
ผู้ปวดฉี่เหรอครับ
ครูฝากรายการแป๊บนึงได้ไหม
ไม่ได้ อันไว้ก่อน
<laughs> ไม่ได้เหรอ
ไม่มีห้องน้
ขอหนังยางครูต้าหน่อยครับ
<laughs> ก็ปวดฉี่ทำไงดีล่ะ
ไม่ได้
จริงเหรอ
ไม่ได้
ใจร้ายจังเลยอ่ะครู
อยู่กับผมก่อน
อะไรอะไรมีคำถามมีคำถามมีคำถาม แป๊บนึงนะดูคำถามก่อน แฟนเก่า ไม่ยอมปล่อยเราไปทำไงดี แฟนเก่า มีแฟนเก่าไม่ยอมปล่อยเราไปวนเวียนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็แบบส่งนั่นส่งนี่มาเราจะ move on ก็ไม่ได้มันวุ่นวายส่งดอกไม้มาให้
มุกออนเลย
เขาส่งข้อความมาให้
มุกออนเลย
แต่เขาส่งดอกไม้มาให้เลยนะส่งข้อความมาด้วยว่ามีแฟนใหม่หรือยังอะไรเงี้ยเออเหมือนเรื่องเลยอะเหมือนเรื่องเลยอะ
อันนี้คือเรื่องคูต้าใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องในนิยายไง Gen Y ไง
อ่า
เธอว่าไงอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไงล่ะ move on เลยเหรอ
ง่วงเลยสิ
แต่เรารักเขามากเลยนะอดีตเราเคยรักกันมากเลยเขาแบบ
มันก็มีในใจไง
อ๋อเหรอ
แต่ว่า <coughs> เขาอาจจะไปมีคนอื่นก็ได้เนี่ย
อื
ถ้าเขามีคนอื่นเราก็มีได้ไม่ผิด
ม อือหือ อือหืออือหือ
มันคือสิทธิ์ของเขาก็คือการมีคนอื่นได้สิทธิ์ของเราก็เหมือนกันเราก็ต้องมีคนอื่นได้เหมือนกัน
เฮ้ย
ถูกไหมอ่ะ
ครูกำลังตีความลึกเลยเนี่ยที่บาสพูดเนี่ยครูกำลังมีตัวละครในหัวบาสแล้วไงนะเขาไม่มีคนอื่นเหรอ
เขาก็ต้องมีคนอื่น
อ่าฮะแล้วไงต่อเขามีแฮชแท็กอื่นไหม
แล้วเขาก็ต้องมีคนอื่นเราก็มีคนอื่นได้
จริงเหรอ
เพราะว่าเขา move on แล้วเราก็ต้อง move on บ้าง
บุญจอ
เพราะว่าเราอ่ะรอนานแล้วถูกไหม
แฟนคลับช่วยครูตีความบาสกำลังหมายถึงอะไร
บางทีอ่ะเราอาจจะรอแฟนเก่าอย่างเงี้ยสมมุตินะ
อืมรอไม่กลับมาแล้วที
เราอาจจะรอไม่กลับมาสักที
4 ปี
เขาอาจจะมีคนอื่นถูกไหม แต่เราก็รอนะไม่ใช่ไม่รอ
อืม อืมแต่
แต่
อือหือ
ถึงวันเนี้ย
อือหือ
เรามีคนใหม่ ที่ take care เราได้
อือหือ อื
เราก็
ม
เราต้องเปิดใจหรือเปล่า
แล้วนี่ take care ยังไงบ้าง take care ยังไงบ้าง
ใช่ไหม take care ก็แบบเอ้า take care แบบ
ขับรถมารับนะขับรถมารับนะ
ปกติอ่ะ ไม่ต้องขับ
เออเรามีรถของเรา
เรามีรถของเรา
เออแต่ถ้ามารับก็ดี
มันคือแต่ขี่เครื่องบินมาก็ดี
โอ้ยยังบินเลยเหรอ
ขี่เครื่องบินมาก็ดีส่วนตัว
แหมหวังสูงนะไอ้เจ็ตเหรอ
เจ๊
<laughs> เจ็ตไงเจ็ต <laughs> ขี่เจ็ตมาเลยเครื่องบินเจ็ตไง
ไม่ต้องขับมาอะไร
<laughs> อ้าวโอเคดุลบ้าง
ครับผม
ทำไงดีถ้าแฟนเก่าไม่ปล่อยเราไป
เออมีแฟนเก่าไม่ปล่อยทำไง
มันก็คือมันมีหลายกรณีนะครับมันขึ้นอยู่กับว่า
อือหือ
เลิกกันยังไง
อื
คือถ้าเลิกเพราะว่ามีคนอื่นหรือว่า
ม
อ่ะถ้าสมมติว่าเขา
เลิกกันเพราะ
อืม
มีคนอื่นคุณทำไง
อืม
ผมก็คงปล่อยอ่ะ
คุณก็ต้อง go on ป่ะ
อืม
อืมใช่
อืม
เออคุณก็ต้องไปต่อ
ก็คง move on เพราะว่า ผมว่าเราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเจอแบบว่าคนดีๆอ่ะ
อื
อืม
คือไม่อยากแบบเอาตัวเองไปติดกับอะไรที่แบบ
ม
ที่มันไม่ใช่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ มัน เราต้องพูดคำนี้ว่า
ครับ
เราจะไม่เอาตัวเองไปฝังไว้กับคนที่ไม่มีทางกลับมาแล้ว ถูกไหม
น้ำตาจะไหล
อ่ะถูกไหมล่ะถ้าเราฝังไว้อยู่อ่ะ
อืม
เขาไม่กลับมา
อืม
จะเป็นคนโง่ให้เขาหลอกทำไมจะเป็นคนโง่ที่นั่งรอทำไมเราก็แค่หาคนใหม่
ปิดด้อมนะปิดด้อมปิดด้อมปิดด้อม
จริงๆไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องซีรีส์
อ๋อไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนะขอโทษขอโทษครูอินครูอินครูอิน
เราหมายถึง
อ๋อเรื่องแฟนโอเค
เรื่องแฟนที่ครูถาม
ถูกเฮ้ยใครหมายถึงอันนั้นเนี่ยเออครูนั่นแหละหมายถึงครูคิดไปถึงนู่นแล้วนะเออ
อันนั้นครูเองไงแต่ว่ามันก็เป็นวิธีไงแล้วแต่วิธีของบางคน
<laughs> อ่า อืมโอเค
แต่ว่าแบบถ้าเรารอแล้วมันไม่ มันรู้ว่าเป็นไงมันไม่มีทางกลับมาเราจะรอเพื่ออะไรดีกว่า
อืม เนาะโอเคแต่นี่คือเรื่องจริงตะกี้ครูแกล้งแซวไปเชื่อมโยงกับเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่านี่คือเนาะถ้าเขาไปแล้วเขาไม่มา
จริงมัน
เราจะรออะไรอ่ะ
เราก็คิดถึงเขาทุกวันนะ
อืม อืมอืม
สมมุติเราคิดถึงเขาทุกวันแต่ว่าแบบ
อืม เขาไม่มาเนาะ
มันไม่กลับมา
ถูกเราก็ต้อง
เราก็ต้อง move on
เออ
ไม่งั้นเราจะเสียเวลาในชีวิตของเราไปเยอะเลยเนาะแทนที่เราจะได้เจออะไรดีๆบางอย่างในชีวิต
ใช่ ใช่บางทีสิ่งที่เราอาจจะเจอใหม่เนี่ยอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
อืม อืม โอเค ได้สติมากเลย
เหมือนผมได้เจอครูต้า
เกี่ยวเลย
ใช่ครับเหมือนผมด้วย
อ่ะโอเค
ไม่
กลับมา
ผมได้เจอครูต้าเนี่ย
ที่ผมได้เจอครูใต้ครับ
เป็นเรื่องที่โชคร้าย
<laughs> บาสฉันก็คิดเหมือนกันเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวสองคนนี้ต้องไปเตรียมเข้าฉากแต่ก่อนจะไปอุตส่าห์ถือนี่แล้วงานอะไรนะที่เธอไปนั่นวันก่อนอะไรน่ะ
ชื่องาน
งานอะไร
ชื่อ งาน
Viva Plus
ยังไงต่อ
อะไรไม่รู้ double อะไร double อะไร double
<laughs> โอเค
Double Couple
อ่าฮะ
อ่า
นะครับผม
แปลว่าอะไร double couple
แปลว่าคู่รักสองคู่
เออ
คือกล้าใช้คำนี้เหรอดุล
ก็ couple ไม่ถ้าแปลตาม dictionary นะฮะ
อ
อ่า
แต่ว่าถ้า
่า
เขาเรียนมาครู
อ่
เออแล้ว
ต้า
า
ไงแล้วไงแล้วไงต่อ
ถ้า search Google ก็มันก็จะแปลประมาณนี้นะครับ
อ่าฮะแล้วมีใครไปยังไงในงานบ้าง
ก็ในงานก็ที่พบแน่ๆเลยนะครับก็มีผมบาส dunbas แล้ว
เฮ้ย
อืม
ก็คิมคอมนะครับ
อืมครูไปดูสถานที่จัดงานมาแล้ว
เป็นยังไงฮะ
โรแมนติกมากเลยอ่ะโอ้มีใต้แสงเทียนอะไรอย่างนี้เลย
หุยมันขนาดนั้นเลย
ผมเห็นใน story อยู่ฮะ
เธอ เห็นใช่ไหมแล้วเขาจะนั่งกันอย่างนี้เลยสองคู่ก็คือโต๊ะ
ใช่ครับ
dunbas โต๊ะคิมคอปโอเคแล้วทำไงถึงได้ไปร่วมงาน
ทำยังไงบาส
ซื้อครับ
ซื้ออะไร ซื้อโต๊ะ <laughs> อืม
วีว่า ซื้อวีว่าพันครับผม เพื่อชิงกันเป็นหนึ่ง
อ่า
ถ้าใครเอาง่ายถ้าสมมติว่าซื้อเยอะอะ
อืม
เราก็มีสิทธิ์ได้เลือกที่นั่งก่อน
นี่ถ้าเป็นครูนะครูขอไปนั่งโต๊ะนี้แล้วครูก็นั่งแทรกกลางเลยมันไส้
เออ
นั่งแทรกกลางไม่ให้นั่งคู่กันอย่างนี้
นั่งได้ไม่ว่าเนาะไม่ว่า
เอออ่ะก็มีครู ถ้าครูซื้อเยอะสุดครูก็มีสิทธิ์ถูกไหม
ก็จริง
ถูกโอเคดังนั้นโอเคใครอยากไปร่วมงานซื้อใน Lazada
ซื้อในไหนซื้อในไหนคูต้าซื้อในไหน อ่า
หุยพูดถึงปุ๊บอีกคู่นึงก็มาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าปะ
งานอะไรไม่ให้ครบหน่อยสิให้ครบหน่อย
ได้ครับผม โอ้โอ้
เออถูกคอปเตอร์ถ้าเป็นครูครูจะนั่งแทรกอย่างนี้เลยพี่กิมจะแทรก
โอเค
ผมมันรำคาญ
ตรงไหน
โอเคโอเคครับ
น้ำตาขาเบ้าไม่เห็นผมไหมเนี่ย
ถูก อ้าวครบสี่คนพอดีเลย
เห็นผมไหม
นี่ไงเราพูดถึงงานนี้พอดีเลยพี่กิมงานอะไรนะเอา ใหม่สิ
Double Couple Fan Meet
Viva Plus Double Couple
มันคืออะไรนะ double couple เนี่ย
ก็สองคู่ไง
ใคร
มี คิมกับดุล
เป็นไม่เป็นคิมดุลคอบบาส
เอ้ยไม่ได้
อ๋อลองนั่งสิลองนั่งสิลองนั่งสิ
นี่ไงหลักฐาน
ไม่ได้ต้องเป็นดุลทีมเดทฮอป
ทำไมอ่ะ
ไม่แต่ที่นั่งเนี่ยคิมต้า
ว้า
คิมต้า
น่ากลัวอ่ะสมมติไปนั่งก่อนสมมติไปนั่งตรงนี้โอเคเป็น
ดุลทีม
เป็นคู่กันยังไงนะเล่าสิ
อันนี้เป็นคิมบาส
ไอ้ทีมมาแล้ว
นี
ได้ได้เป็นคอปก็ได้เนี่ย
่อ้าว เธอสงสารดุลก็ดูหน้าดุลสิ
โอ้โห
ขนาดกับบาสมันยังเขินเลย
ดุลเรายังไม่ถนัด skinship
โอเคครับผม
เออ
ถูกไหนไหนลองได้ถูกคู่ก่อน
นี่ พี่ เนี่ยผมนี่ถ่ายฉาก love scene ไปแล้ว
นั่งได้ครับผมให้นั่งให้ดูคู่อ่ะ
นายถูกคู่ก่อนที่ไปงานเนี่ยเจออะไรบ้าง
เออได้ถูกกู
อ้าว
สวัสดีค่
สวัสดีครับผมสวัสดีโอ้
เหยียบเท้าฉันดีนี่
โอ้
ทำไมวุ่นวายอย่างนี้นายถูกคู่สิพี่ดุลต้องแบบพูดสิว่าไม่ใช่ครับอย่างนี้
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
พี่กลัว
เอออ่ะพูดยังไง อ่ะเหยียบเท้าเออ
ขอโทษครับ โอเค
โอเคถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูก
ถูกแล้วอ่ะงั้นพูดถึงงานหน่อยถูก
น้ำตาขาเบ้า
เอา
ดีเกม
รักเต็งนะ
งาน Double Couple
ครับ
by Viva Plus นะครับผมที่จะจัดในวันที่ 28 ใช่ป่าวะ
ใช่ไหม
วันที่ 10วันที่ 10 วันที่
เดือน 10 ง่ายๆเลยถูก
10 เดือน 10นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ส่งไปเรื่อยๆนะครับยาวไปยัน14กันยาเลยนะครับผม
อืม
15กันยาครับ
<laughs> เฮ้ยเข้ม
ผมล้อเล่นนะ
เป็นคนตลกนะเนี่ย
ผมเป็นคนตลกเฉยๆ
<laughs> แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็ส่งมาได้อย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งที่ Lazada นะครับผมเพียงซื้อเข้าไปนี่ก็มีของแจกด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมมาโปรโมทอันนี้เลยทีเด็ด
อือหือ อือหือ หุยอะไรอะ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 
พันอีกแก้วที่เราเคยกล่าวกันถึง
นี่ครับ
สาธิตสิ
เดี๋ยวอนาคตมันจะมีด้าม
อันเนี้ย อ่ะ
ผมขอด้วยอันหนึ่ง
ด้วย
อ่าฮะ
ประหนึ่งว่านี่เหมือนด้าม
อ่าฮะแล้วหยิกแก้มยังไง
อ่ะ
จะมี2เวอร์ชั่นแต่เป็นสีลวดลาย
ครับผม
นี่เขาจะมีรูให้ตรงนี้นะแล้วก็แบบว่าสมมติว่าผมอยากหยิกแก้มพี่กิตเนี่ย
อือ คอปเตอร์ อ่า
แล้วก็จะจิ้มแก้มนี่ผมไม่หยิกแก้มเขาแต่ผมจะจิ้มแก้มมาจิ๊ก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 ฟินฟินเลยเดี๋ยวจะมีด้ามนี้แล้วเราก็ใช้พัดร้อนๆหายร้อนได้
อ่า อ่า
ไม่อยากหยิกแก้มครับอยาก
ด้วย
สมมติถ้าพี่คิมที่พี่คอปเตอร์ลองดู
อันนี้มันพลิกด้านไงนี่ไงด้าน
หยิกจมูกสิหยิกจมูกสิ พี่คิมลองพี่คอปเตอร์หยิกจมูกพี่คิม
อะ
เขาหายใจไม่ค่อยออกหัวนะ
นี
เนี่ยแทงจมูกก็ได้
่ เกาปากเกาคางคอปเตอร์เกาคางพี่คิมหน่อยสิ
ผมหยิกแก้มหยิกแก้ม
หนึ่งเอาบาสสาธิตที่บาสสาธิต
คอยหวานนี่คอย
ผมปัดคิ้วให้ปัดคิ้วปัดคิ้ว
มา
ปัดคิ้วปัดคิ้วไป
ตบหัว ดุน
เซ็ตผม
ลูบ
ตบหัว
ก็ได้นะ
ผมหน่อยลูบผมหน่อย
เซ็ตผมก็ได้นะฮะ
เออ
นี่ตบหัวดิตบหัวดิ
แสกครับแสก
ตบหัวตบหัว
หมายถึงตบหัวโอ้โห
แต่เหมือนจริงๆเลยสิ อ๋ออันนี้คือสิ่งที่อันนี้ทำยังไงถึงจะได้อะ
เออตบ
อันนี้ต้อง
แพ็คใหญ่
ซื้อ
เหรอ
แพ็คใหญ่
Lazada เนี่ยเอ้ยซื้อ
จริงเหรอ
Viva Plus ใน Lazada นะครับผม
อือหือ
แพ็คใหญ่
ใช่ครับผม
ไปไว้ได้สองแบบเลยเหรอ
แพ็คใหญ่
ก็อะไรซื้อสองอ่ะซื้อสองคู่เลยนะ
ซื้อสองคู่
เออ
ได้อันนี้
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะซื้อสมมติเราเลือกใครใช่ไหม
หืม
แล้วก็สมมติว่าเลือกเอ้ยคิมคอปเนี่ยมีคิมคอป
มีแค่ 500ด้วย
เออ
จริงเหรอ
เขา
คือ
อุ้ยต้อง
บอกเขา
DunBas จะมีของ
รีบแล้ว
DunBas แต่ว่าผมมาแนะนำว่าให้ซื้อให้ครบมันจะได้ครบไง
อืม
ใช่จริงๆอ่ะ
สี่อันเลยอยากหยิบแก้มทั้งหมดเลยหยิบแก้มหยิบแก้มหยิบแก้มอย่างนี้
เอาจริงนะ เอาจริงนะมีแค่500อันอ่ะคือ limited มาก
อ๋องั้นกูขอจกไว้ก่อนเลย
เขาเคลมเลย
แล้วเป็นครั้งแรกที่เรามีพัดที่หยิกแก้มได้
พวกนี้ อืม นี่หยิบแก้มพี่กิมหยิบแก้มพี่คิมอย่างงี้
เฮ้ย หยิก
หยิบแก้ม
คืออัน
แก้มปะ
หยิบแก้มหยิบแก้มอย่างงี้
เนี้ยเป็นเวอร์ชัน Pre Alpha
อื
เป็น Pre Alpha อยู่
ม โอเค
เดี๋ยว Beta จะมาเสร็จแล้วก็จะเป็นตัวจริง
เนี่ยอันนี้พี่อัลฟา
Pre Alpha
นี่โอเปร่า
พี่คิมดูหล่อมากเลยอ่ะ
ฮะ
ดูหล่อมากเลยอ่ะ
หน้าดูโมโหเวลาหยิกแก้มไงอันนี้คือเซตมาแล้ว
อ๋อลองหยิ
ในหน้าโมโหหน้าโมโห
บแก้มคอปเตอร์สิ
หยิกให้เคาน์เตอร์ใส่แว่นด้วย
ไม่เขาหมายถึงให้อีกหน้าของ
อะไรเหรอ
<laughs> เสนอตัวนี้เสนอตัวโอเคแปลว่าได้สองแบบนะคือซื้อแล้วได้พัดด้วยถูกไหมแพ้หยิกแก้มและสามารถสะสมไปสำหรับไปงาน
เสนอตัวว่ะเดี๋ยวนี้ใจแข็ง ครับ
Double Couple ได้ด้วยโอ้โห
ได้
คุ้มค่ามากเลย
วิว่าพาเขาชอบตรงที่แจกแถมเนี่ยแหละ
พี่คิมกูไปดูสถานที่มาดีดีอ่ะโรแมนติกมากเลยอ่ะ
สถานที่ผมเห็นแล้วเหมือนกัน
เห็นไหมที่กูแท็กไป
เนี่ยจริงๆแล้วมันสวยมากมันสวยมาก
โรแมนติกมาก อือหือ
แล้วเราแบบไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วแล้วแฟนมีตอะไรพวกนี้ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
อือหือ แล้วมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างด้วยที่กูคิดไว้
ครูคิดเหรอเนี่ย
เป็นเห็นคู่อย่างนี้แล้วก็ยังไม่บอกไม่ได้
เฮ้ย
อ่ะครูคิดเหรอ
มันก่อนครูคิด
อ๋อครูเป็นคนคิดเหรอ
ครูคิดไปแล้วว่าเปิดเข้าไปปุ๊บอย่างนี้ไง
ไปคิดเหรอไป
โอ้ไปไปเถอะ
นิสัยบัส
สวัสดีครับครู
อ๋อจุนเล่นเหนือเขาด้วยเหรอ ดุล
ให้ดูได้พูดบ้างเหอะเอา
เดี๋ยวนี้ผมก็ต้อง
อ๋อได้นะ
จริงเถอะ
ตามน้ำครูผม
ดุลได้นะดุลได้นะดุล
เริ่มปรับตัวฮะใช่ไหมครับ
อ่ะโอเคคือถ้าโอเคฝาก
เราต้องไปแล้ว
ไป
เรา
เตรียมใช่ไหมเข้าฉากต่อไป
ต้องไปเดี๋ยวเอา
อ่ะคุณนี้ไว้ก่อนโอเคเธอไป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 
ได้ เชิญเชิญ เชิญเชิญเชิญ
อะไรล่ะไปยุ่งเนี่ยเขานะบาส
น้ำตาขาเบ้า
เอานี้ไง น้ำตาขาเบ้า
บาส
ได้มาได้มา
อ่ะ
เอามาให้คนนี้เขาสิ
มาคุณไปเตรียมตัวมา
เนี่ย ลาก่อนดีลา
ลา
ครับก็เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
ไม่ต้องจับมือเขาจับมือเขาทำไม
เจอกันเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะฮะ
จับมือก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ผิดผี
อ่ะเจอนะครับอย่าลืมซื้อ เพื่อลุ้นรับพัดหยิกแก้มนะครับผม
นี
500 อัน่เท่านั้น
พัด
500 อันนะครับผม
ถูก
ไม่ใช่ลุ้นรับมันได้เลยถ้าซื้อแพ็
ใช่
ซื้อปุ๊บได้เลยอ๋อซื้อแพ็คใหญ่ได้เลย
คใหญ่ ใช่เลย
งั้นรีบไปซื้อแพ็คใหญ่กัน
ครับผมแล้วก็อย่าลืมซื้อนะครับทั้งสองแบบ
โอเค
500 ชิ้นเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยเพราะว่า
500 ชิ้นเท่านั้นนะครับผม หมดแล้วหมดเลยครับ
อยากให้มันเป็น limited ไง
เพราะเขาอยากให้เป็น limited ครับ
<laughs> นี่พูดตามเขา
นี่พูดตามเขาขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอ้
ครับ
ย
เฮ้ยไม่เชียบ
ไม่
เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะ
มาแล้วอ่ะ
เอาเรื่องอ่ะ
ดุล
มา let's go
มาเปล่า
ข
ขอโทษนะครับ
โอเค
ออยู่ในค่ายอีกสักประมาณปีหนึ่งอ่ะนายจะโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย
ตอนนี้ก็เริ่มพูดมากขึ้นจากตอนแรกนะ
เออดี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 
ไปตอนแรกเป็นใบ้นะฮะ
พัฒนาพัฒนา
ไปเตรียมตัวสองคนไปเตรียมตัวเดี๋ยวเข้าฉากโอเค
พัฒนาพัฒนา
เจอกันนะครับทุกคน
ไปท่องบทด้วยนะ
น้ำตาขาเบ้า
เจอกันไปท่องบท <laughs> เนี่ยโอเคถามคู่นี้ต่อ
แป๊บนึง
อะไรล่ะ
ออกพัดผมมา
โอ้ยห่วงกันจังเลย เฮ้ย
อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันเลยอ่ะดุลร้ายไม่เบาแกล้งคูต้าอะไรเนี่ย
ดุลร้ายครับดูเป็นคนชั่วครับ
โอเค มาถึงคู่คิมคอปบ้าง โอเคคิมคอปตอบคำถามก่อนมีคำถามเข้ามา
จัดมาครับ
ครับ
น้ำตาขาบ้า
เน่ <laughs> บัส